เปลี่ยนถังกรองผ้าเป็นถังกรองทราย โดย Worldpools Development สวัสดีค่ะ วันนี้ Whirlpool ของเราจะมาทำการเปลี่ยนถังกรองผ้ารุ่น Pentair DE Filter เป็นถังกรองทรายค่ะ เริ่มจากการตัดต่อท่อ เปลี่ยนหัว multiport valve ถังกรองทรายที่เราจะติดตั้งครั้งนี้จะเป็นถังกรองทราย eMUC รุ่น V800 จำนวน 2 ถังด้วยกันค่ะ โดยจะเป็นการติดตั้งถังกรองเข้าตำแหน่งเดิม และเปลี่ยนหัว multiport ให้เป็นแบบรุ่น top mount เพื่อประหยัดพื้นที่ด้านข้าง ติดตั้ง check valve และทำการตัดแต่งท่อต่างๆ เพื่อเข้ากับระบบเดิม เพียงเท่านี้การเปลี่ยนถังกรองผ้าเป็นถังกรองทรายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางต่างๆที่ขึ้นตามนี้ได้เลยนะคะ